สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้พบกับครูติ๊กอีกแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะอ่าวันนี้วันพุธแล้วนะคะครูติ๊กก็จะนำความรู้เกี่ยวกับอาหารในฤดูร้อนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เรามาดูกันสิว่าฤดูร้อนเนี่ยเราควรกินอาหารแบบไหนให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะครูติ๊กมีเพลงน่ารักน่ารักเอาไว้ให้เด็กๆโยกซ้ายโยกขวาตามจังหวะได้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
อ่าดูจากภาพเด็กๆคิดว่าอาหารชนิดนี้ของคุณครูเนี่ยคืออะไรคะเด็กๆอ่าเด็กๆรู้ไหมคะอ่าเก่งมากๆเลยค่ะนั่นก็คือน้ำแข็งใสนั่นเองนะคะเด็กๆไหนเด็กๆคนไหนเคยกินบ้างคะอ่าอร่อยใช่ไหมคะเด็กๆอ่าอ่าต่อมาเด็กๆรู้ไหมคะว่าคืออะไรอ่าเป็นอาหารที่เด็กๆเนี่ยคุ้นเคยและชอบกันมากๆเลยใช่ไหมคะอ่านั่นก็คือไอศครีมนั่นเองนะคะเด็กๆไอศครีมเนี่ยก็มีส่วนช่วยให้อ่าให้คลายร้อนได้นะคะเด็กๆในอ่าอย่างที่สามนั่นก็คือน้ำผลไม้ค่ะเด็กๆอ่าน้ำผลไม้ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มน้ำแตงโมหรือน้ำผลไม้ชนิดต่างๆนะคะก็จะช่วยดับร้อนได้อย่างดีเหมือนกันนะคะในฤดูร้อน ต่อมาเรามาดูอาหารประเภทของหวานและผลไม้กันค่ะเด็กๆอ่ะอย่างแรกเลยเด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ นั่นคืออะไร อ่านั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองนะคะ เป็นอาหารหวาน นะคะอ่าสามารถดับร้อนได้เช่นกันนะคะเด็กๆอ่าอย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือสละหรือลูกตาลลอยแก้วนั่นเองนะคะเด็กๆอ่าต่อมาขนมหวานทับทิมกรอบ ลอดช่องใบเตยอ่าเด็กๆคนไหนเคยรับประทานบ้างคะ อ่าอร่อยใช่ไหมคะเด็กๆอ่านอกจากจะอร่อยแล้วยังช่วยคลายร้อนได้ดีนะคะ อ่าต่อมาสิ่งนี้เนี่ยคุณครูคิดว่าเด็กๆคงจะเห็นหรือพบเจอกันบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือผลไม้รถเข็น อ่าเด็กๆเคยกินกันไหมคะ ต่อมาเรามาดูอาหารประเภทอาหารคาวนะคะ ที่ช่วยคลายร้อนในช่วงฤดูร้อน นั่นก็คือส้มตำนั่นเอง ไหนเด็กๆคนไหนกินได้บ้างคะ อ่าต่อมาก็คือสลัดผักค่ะเด็กๆอ่านอกจากจะช่วยคลายร้อนแล้ว ผักยังมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเนื้อหานะคะเอ่ออาหารนะคะในฤดูร้อนนะคะ อยากให้เด็กๆนะคะ รับประทานอาหารในช่วงฤดูร้อนให้เหมาะสมนะคะ จะได้สดชื่นสดชื่นนะคะ คลายร้อนกันได้เลยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกับคุณติ๊กใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ